ป้องกันการแกะยากนะผมก็จะใช้รัดแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแบบนี้ แล้วเราก็ใส่ไว้ค่ะ แยกกระเทียมเจียวให้เขาหน่อยเนาะ แล้วก็ตัก1ช้อน ประมาณนี้เนาะ ส่วนของกระเทียมเจียวนะอุ๋ยจะไม่ผูกหนังยาง เราใช้การหมุนค่ะ แล้วก็พลิกกลับเข้าไปอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทำเกี๊ยวนึ่งปูอัดค่ะ ส่วนประกอบที่อุ๋ยใช้วันนี้นะคะ ก็จะมี ไก่ค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้เป็นสูตรไก่นะคะ ไก่สับค่ะ 500 กรัมค่ะ ให้เพื่อนนะใช้เป็นเนื้อหน้าอกผสมกับเนื้อสะโพกหรือเนื้อน่องนะคะ เวลาไปซื้อค่ะ ในแมคโครก็มีขายนะคะ ตามท้องตลาดค่ะ ก็มีค่ะ เศษเนื้อน่องเนาะ แล้วก็อกค่ะ มาสับรวมกันนะคะ ให้ได้ 500 กรัมค่ะ ส่วนที่อุ๋ยจะใช้นะก็จะเป็นเนื้ออก 300 กรัม และเศษน่อง 200 กรัมค่ะ และนำมาสับเลยค่ะ แบบนี้นะ ใครมีเครื่องบดสับสามารถใช้ได้เลยค่ะ แครอทค่ะ 70 กรัมนะ ให้นำมาสับให้ละเอียดเลยค่ะ แบบนี้นะ เกี๊ยวค่ะ ให้เพื่อนนะ เลือกเป็นเกี๊ยวไว้สำหรับต้มหรือนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแผ่นที่บางกว่าค่ะ ถ้าเกิดเราใช้เป็นเกี๊ยวทอด แผ่นแป้งเกี๊ยวเขาจะหนานะ เวลานึ่งแล้วจะทำให้เกี๊ยวของเราค่ะ หนา เวลาทานจะไม่อร่อยนะคะ ให้ใช้เป็น เกี๊ยวสูตรนึ่งค่ะ หรือต้มนะคะ นี่เลยขาดไม่ได้ปูอัดค่ะ ปูอัด1แพ็คนะผมก็จะใช้ยี่ห้อนี้เนาะ ผักกาดหอมค่ะ ต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็ประมาณนะ 4-5 ต้นค่ะ แล้วแต่เนาะ ใครต้นเล็กก็สัก5ต้นเนาะ ถ้าต้นใหญ่ก็4ต้นพอค่ะ กระเทียมค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ 8 กลีบนะ ถ้าเกิดใครใช้เป็นกระเทียมไทย ก็ใช้ปริมาณเท่ากันได้เลยค่ะ เขาจะให้ความหอมอยู่แล้วเนาะ ปริมาณก็ประมาณ 8-10 กลีบเนาะ ถ้าเกิดเป็นกระเทียมไทย พริกไทยค่ะ 1 ช้อนค่ะ รากผักชีค่ะ 4-5 ต้นนะคะ ก่อนเราจะไปผสมนะ เราก็หั่นต้นหอมรอไว้เลยค่ะ หั่นเป็นฝอยแบบนี้เลยนะ เรามาตำนี่เลยค่ะ 3 เกลือเรานะ พริกไทยค่ะ 1 ช้อนเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้เป็นกระเทียมจีนเนาะ เขาก็จะใหญ่เนาะ แล้วก็หั่นค่ะ จะได้ตำง่ายๆนะ วันนี้นะผมใช้สูตรไก่ค่ะ สามารถทำขายได้นะ รากผักชีค่ะ หั่นใส่ไปเลย แล้วเราก็ตำนะคะ หลังจากที่เราตำเครื่องเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะ เรามาผสมกันเลยค่ะ ไก่นะครึ่งกิโลค่ะ500 กรัม เศษเนื้อน่องนะ ถ้าเกิดใครซื้อเป็นเศษเนื้อน่องมาก็ ให้เอาหนังออกนะ เวลาเราเอามาสับค่ะ เราจะไม่ใช้หนังค่ะ ใส่สามเกลือลงไปเลย ส่วนของไข่นะคะ สามารถใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ได้ค่ะ ใครใช้เป็นไข่ไก่ก็เป็นไข่ไก่เบอร์1นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้อยู่จะใช้เป็นไข่เป็ดนะ1ใบนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อนนะ น้ำมันหอยค่ะ1ช้อนค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะ1ช้อน อย่างละช้อนนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูนะ จะเพิ่มความนุ่มนะจะใส่ไป1ช้อนค่ะ น้ำมันงาค่ะ1ช้อนค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ จะเป็นแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้ค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ4ช้อนนะ4ช้อนเวลาตักค่ะไม่ต้องพูนนะ แล้วเราก็เคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ1ช้อนนะ แล้วเราก็เคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ให้นวดไปเรื่อยๆนะ แล้วเราก็ใส่แครอทค่ะ แครอทที่อุ๋ยใช้วันนี้ค่ะ70 กรัมนะ ให้นำมาปั่น หรือสับให้ละเอียดเลยค่ะ ตามด้วยต้นหอมนะใส่ไปเลย แล้วก็เคล้าค่ะ ให้เข้ากันเลยแบบนี้นะ ค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วนะ ตอนทำค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าเขาจะเป็นน้ำๆหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะ เพราะส่วนของน้ำไก่เขาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ ไม่เหมือนหมู นี่ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้ไก่แล้วนะ เราก็ ซีลปิดไว้ค่ะ ให้นำไปแช่เย็นค่ะ ครึ่งชั่วโมงเนาะ ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ เพื่อให้ไก่เขาเซ็ตตัวก่อนนะ แล้วเราค่อยนำมาห่อค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราซีลปิดไว้เลย เดี๋ยวช่วงที่เรารอนะ รอไก่เซ็ตตัวค่ะ เรามาทำซอสเปรี้ยวค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าทิโฉนะคะ เราจะมาผสมค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะอุ๋ย พอดีอุ๋ยเจอแก้วค่ะ เป็นแก้วยาเนาะ นี่นะคะ เขาจะเป็นถ้วยออนแบบนี้ค่ะ 1ออนหรือ 30 มิลลิลิตร แบบนี้นะ ใครมีแก้วแบบนี้ค่ะ นำมาใช้ได้เลยค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ อุ๋ยจะใช้นะ อุ๋ยจะใช้คำว่าออนดีกว่าเนาะ จะได้เข้าใจง่าย ถ้าเป็น 30 มิลลิลิตรเดี๋ยวจะงงเนาะ 1ออนตัวนี้นะ ให้ใส่ลงไปเลยค่ะ 3 ออนนะคะ นี่ค่ะ3 ออนใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ1 ออนค่ะ1 ออนนะคะใส่ลงไปเลย ซอสเปรี้ยวค่ะหรือชิคโชนะ ใส่ลงไปเลย1 ออนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ100 กรัมค่ะ เราคนค่ะ ให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะ อุ๋ยจะใช้ไฟอ่อนนะอยากให้เขาละลายเร็วค่ะอุ๋ยจะใช้เป็นไฟแล้วเราค่อยๆคนนะให้น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ ถ้าเราทำขายนะเราใช้น้ำจิ้มเนาะไม่อยากให้น้ำจิ้มเราเสียง่ายนะให้นำมาตั้งไฟค่ะ ระยะแรกนะให้หมั่นคนก่อนเลยค่ะ ให้ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะ คนจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายค่ะ หลังจากละลายแล้วนะ ให้ใช้เป็นไฟแรงเลยค่ะเพื่อให้เขาเดือดค่ะ เมื่อเขาเดือดนะให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเนาะส่วนของ ปูอัดค่ะ เรา แกะปูอัดออกเลย เราทำไว้ก่อนเลยเนาะแล้วเราก็ใช้มือค่ะบี้ตรงปลายนะตรงกลางเราไม่ต้องบี้ค่ะให้บี้คล้ายๆเป็นลูกเหมือนลูกอมอย่างนี้ก่อนเนาะเหมือนโบ ค่ะเราจะกรีดแค่ตรงปลายๆพอนะให้เขาแตกค่ะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมไว้เลยเนาะ แผ่นเกี๊ยวค่ะหากล่องใส่เนาะเวลาหยิบจะได้หยิบง่ายค่ะและทำให้ไม่โดนลมด้วยนะ เราอย่าเอาออกมาจากนอกถุงค่ะ แล้วให้เราหานอกกล่องค่ะ แล้วเราก็ใส่ไว้เนาะอย่าให้เขาโดนลมค่ะ ปิดไว้นะแบบนี้ นี่ค่ะเราก็มาเตรียมส่วนของซึ้งนะใส่ใบตองไปเลยค่ะ ฉีกให้เขามี อากาศเข้าหน่อยนะ ทาน้ำมันค่ะ นี่นะไก่เด้งของเราก็เสร็จแล้วนะ แล้วก็ใช้แผ่นเกี๊ยวค่ะ หยิบแผ่นเกี๊ยวนะคะขึ้นมา1แผ่นค่ะ ใส่ปูอัดลงไปเลยค่ะ และใส่ไก่เด้งนะลงไปเลยนี่ค่ะ แล้วเราก็พับนะ นี่ค่ะลักษณะแบบนี้นะคะ ก่อนเราจะใส่ในซึ้งนึ่งนะ ให้เตรียมชามมา1ใบค่ะ แล้วเราก็ จุ่มเนี่ยนะคะ เกี๊ยวลงไปค่ะสะบัดน้ำออกนะคะ แล้วเราก็วางเรียงเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราจุ่มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ ช่วงที่เรานำเกี๊ยวจุ่มน้ำนะ เราก็มาตั้งน้ำไว้เลยค่ะ ให้เดือดนะ แล้วเราก็หรี่ไฟกลางค่ะ แล้วเราก็ใส่ไปนึ่งเลยค่ะ ปุ๋ยจะใช้ไฟกลางไปทางแรงนะคะ 5 นาทีค่ะ เมื่อผ่านไป 5 นาทีแล้วค่ะ ฉีดนะ หรือใครไม่มีนะ ก็ให้ใช้น้ำพรมค่ะ ใครมีก็ฉีดเลยค่ะ เราจะฉีดเฉพาะชั้นบนนะ เพราะว่าชั้นบนเนาะเขาจะไม่มีน้ำลงค่ะ มันจะทำให้ข้างหน้าเขาแห้งนะ เราฉีดค่ะ ใครไม่มีที่ฉีดแบบปุ๋ยนะ ใช้มือพรมใส่น้ำแล้วพรมได้เลยค่ะ นี่นะ แบบนี้เลย ใครไม่มีนะ ใช้พรมเลยค่ะ แล้วเราปิดค่ะ นึ่งต่ออีก2 นาทีค่ะ นี่ค่ะ เมื่อผ่านไป2 นาทีนะ เราก็จะได้เกี๊ยวนึ่งแบบนี้แล้วค่ะ ยกลงเลยค่ะ ใช้น้ำมันค่ะ ทาเขาหน่อยค่ะ เวลาเอาใส่กล่องนะ จะได้ไม่ติดกันค่ะ เราจะเจียวกระเทียมนะ เหมือนขนมจีบเลยนะ เราจะใส่กระเทียมเจียวด้วยค่ะ นี่ค่ะหรือก็เจียวไว้แล้วนะ แบบนี้เลย เราเจียวไว้แห้งๆแบบนี้ค่ะ เวลาเราอยากจะทานเนาะ เจียวเองง่ายๆ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เนาะ ก่อนที่เราจะบรรจุใส่กล่องนะ เราต้องพักเขาให้เย็นก่อนนะ เราค่อยใส่กล่องค่ะ นี่ค่ะ ซอสเปรี้ยวค่ะโจ่งเราก็เสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ เราจะโรยกระเทียมหน่อยนะ นี่นะสำหรับใครจะทำขายนะ นี่เลยเราก็หากล่องเนาะใช้กล่องใส่ค่ะ จะได้ดูน่าทานนะ เวลาเราจะใส่กล่องนะ เราต้องพักเขาให้เย็นก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ลองเนาะ ผักกาดหอมค่ะไว้ข้างล่าง เราก็ตักนี่เลยค่ะ ใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนเนาะทำเรียงไว้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาปิดปากกล่องกันค่ะ สูตรที่อุ๋ยให้ไปวันนี้นะ ไก่ครึ่งกิโลค่ะ อุ๋ยจะสามารถทำปูอัดค่ะ ยี่ห้อเบนโตะที่อุ๋ยใช้นะ ห่อที่เพื่อนเห็นได้2ห่อค่ะ ส่วนแผ่นเกี๊ยวเนาะก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ แต่จะเหลือเศษนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆลองคำนวณต้นทุนกันดูนะคะ ว่าเราควรจะใส่กี่ชิ้นและขายเท่าไหร่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ